สอบถามถึงการทำงานอิชิหน่อยครับที่ได้ทำงานไกชินะครับโค้ชชุดใหญ่ในทัวร์นาเมนต์นี้ครั้งแรกครับ มองหรือว่าคาดหวังยังไงบ้าง
ก็การทำงานกับอิชิครั้งแรกครั้งนี้ก็อยากจะเรียนรู้เขาให้มากที่สุดครับอยากเรียนรู้ การเล่นเป็นทีมในระบบของอิชิครับเพื่อต่อยอดในการขึ้นสู่ก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ครับ
แล้วก็ความคาดหวังกับทัวร์นาเมนต์นี้ครับในเอเชียก็เป็นงานที่หนักเหมือนกันแต่มีโควต้าโอลิมปิกนะครับมองยังไงบ้าง
ความคาดหวังครับก็พวกเราก็ได้เตรียมทีมมาตั้งแต่สิ้นปี2 ปีที่แล้วครับก็เราก็ได้เตรียมทีมมากันนานพอสมควรครับเราก็เพื่อมาคาดหวังกับรายการนี้ครับก็ความคาดหวังก็ อยากจะพาทุกคนไปโอลิมปิกครับ
อ้อนแฟนบอลหน่อยแฟนบอลเขา ก็มา support เราแล้วอ้อนหน่อยว่าเฮ้ยอยากให้ติดตามเราหน่อย
ก็อยากให้แฟนบอลช่วยส่งกำลังใจช่วยเชียร์พวกผมด้วยนะครับพวกผมก็จะทำงานให้ดีที่สุดครับ